เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เกมที่เราจะมา cast กัน เป็นเกมต่อไป คือเกมนี้ครับ Dead Island เกมนี้สุดยอดมาก เป็นอีกเกมที่แบบ รอคอยมันนานมาก รอตั้งแต่มีข่าวช่วงแรกนี้ก็ หยิบเกมไป แล้วมีตัวละครอยู่ มีอยู่4ตัวให้เลือกนะ เป็นแซมบีแบบชอบ ความเถื่อนได้ใจ ครับ
I grew up in New Orleans,
เอ้ย
Lower Ninth Ward.
พูดอะไรวะ
But Daddy went to prison when I was 2, and that's where he died.
โอเค เย่ เกมนี้เล่น multiplayer ต้องเล่น ผ่าน Steam นะ เล่นออนไลน์ได้4คน มาแล้ว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อ๋อ ไม่นะ ที่นี่มันที่ไหนกัน ฮะ มาครับโอ้เกร เอ้า โอ้ ตะกี้ลืมปรับ texture ให้มันเป็น medium มันเป็น high มันเล่นแล้ว ตกหรือเปล่า เปิดตัวมา อ๋อ ไหนกันวะ โอ้แม่
It can't hurt to take a look.
อย่าเสียงดังไป เก็บครับ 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 ไม่ได้โลภแต่เราก็ไม่ปล่อยให้เหลือ อันไหน ไป กดทีครับ กดที ฉายไฟฉาย ปิ้ง สว่างจ้า เราก็จะรู้สึกว่ามันชัดเจน อันนี้ดึงเมาส์ถอยหลังเดินหน้าพังประตูเจ๋งมากยุบเพียงเข้าไป เพียงเข้าไปมาดิ แล้วก็ ไปครับ โอ้ ไหนวะอ๋อนี่ไงไปเปิดประตู ส้วม ส่องไฟหน่อย นี่มันโคตรส้วมเลยนี่นะ เดินออกไปครับ เปิดเปล่าครับ เกมนี้มันจะมี up level ได้ครับ up level เพื่อแบบ skill up เป็น skill ต่อไปแล้วก็มีพวก สร้างอาวุธ อัปเกรดอาวุธในพวกนี้ก็เก็บได้แต่อาวุธในเกมนี้มันจะพังเร็วมาก ใช้แบบแป๊บพังแล้วต้องหมั่นเปลี่ยนอาวุธเสมอ เปิดประตูไป อ้าวลืมล็อก shift วิ่ง วิ่งไปครับ อ๋อ นี่มัน ของที่แสนรักของฉัน อ๋อ สวยงามเหลือเกิน เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ สัตว์ นี่ครับเรา หลังจากเราเห็นคนตายครับเราก็
What's in here?
เฉยๆครับตกใจนิดนึงครับว่า มันโดดลงมาทำเหี้ยอะไร เป็นกีฬาชาวล็อกครับเป็นบันจี้จัมป์ไม่มีเชือก เก็บ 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 อะไรวะ อ๋อกด F ค้างนะ ปิ้งเปิดมาเปิดอะไรฮึบ ลิฟ ไอ้เหี้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยโอ้ ไม่นะ โอ้ เหี้ยซอมบี้ โอ้ น่ากลัวมากเกมนี้เหี้ย
I can see it through the camera.
ยำจริง
Feeling all right, mate? Shakes,
พูดอะไรวะ
fever, chills. Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay?
อ๋อ
You're gonna have to trust me.
พูดเหี้ยไม่รู้สวิงหมัดโชว์ก่อนเหี้ย
First, you need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I would move if I...
โอ้ อะไรเนี่ย มองคัน เปิดเปล่า ปึ๊บ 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 เอา ว้าวว้าว อะไรวะ เฮ้ย โอ้ ทีบทีบทีบ ขี้แตก ไส้ติ่งแตก ทีบทีบทีบ ทีบทีบ ไส้ติ่งแตก ผีแม่งอ้วก
It's the infected!
สัตว์
Run! Run for the storage room!
หนี หนีแล้วเฮ้ย
Just a bit farther.
โอ้โหฉากนี้เนี่ยชัดเจน เฮ้ย เฮียรอดแล้วกู โอ้ เฮ้ย ไหน ร้อนอยู่เกมนี้ ผี จริง โอ้
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą,
โอ้
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Do you know how close we came to bashing your head in?
โอ้
żywota Twojego, Jezus.
เป็นอะไรวะ
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
อะไร วะ แจ็ค แจ็คสวัสดี
Amen.
แจ็ค
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Fuck, I should have never listened to Sinamoi.
Those things came for us, and
What the hell is wrong with you?
อุ้ย
Why don't you do something?
Sinamoi went out to kill them alone.
There's nothing to fucking do.
สุดยอดเลยอ่ะ อี
Help him!
แก
He's dead.
What if he's alive?
มันโคตรดี
Why won't anyone help him?
There's no way
โอ
You can't
้
in hell he's still breathing.
just let him die out there.
อยากพูดอะไรก็พูดไปเลย
He saved your life. You owe him your life.
ไม่สนใจ ไหนวะ ลองหากูท้อง กูท้อง เงียบไว้นะ
Let him die.
เดี๋ยวเขาได้ยินกันหรอกฉันท้องนะ
You're saying
ท้อง
we have to wait
เธอจะไม่เป็นไร
Why won't anyone do anything?
นี่ดูสะดือ เราก็ต้องไป ไหนวะ
Don't let him die!
You going out there? Are you nuts?
จะออกไปเหรอ
Why won't...
บ้าไป แล้ว
You're not gonna help him. Get the hell out of the way!
You at least have a weapon?
ต้องมีเวพอนนะ
You need
ต้องมี อาวุธ
to find a weapon.
หาอาวุธ
Don't let him die!
วะ นี่
All right.
เอาละเอาละ
This is fucking crazy.
อยากออกก็ออกไป เลย นับ3นะ 1
On three. 1,
2
2,
ไป
fucking 3!
เฮ้ย ไอ้สัส We are Sparta <laughs> ผีแม่งล้มครับอีกควาย อีหวดแม่งเลย ดับไป ทีบ ดับไป เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไร กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วไอ้สัส นี่ดับไป
Over there.
เป็นไรไหมไอ้มืด โอ้ผีแม่ง น่ากลัวเลย ความเท่ของกูเรียกเฮ้ย
That's the last one? Okay then.
มันตัวสุดท้ายแล้ว
Thanks, mates.
ขอบใจมากเพื่อน นี่ครับเข้าสู่ฉากที่หนึ่ง อ้าว ที่มีใครวะ
Just touch and go with you for a while.
สคริปต์ไป
Getting good at
เบิ้ลเลื่อน
Thanks to you.
this.
นี่ครับอัปเกรดนะกดอยู่ นี่อัปเกรดได้แล้วจะเอาอะไร Playmaker เนี่ยมันจะมีคะแนนอัปเกรดอยู่เห็นปะ มาใช้อัปเกรดตามตลาดนะเอาเลือดมาเดี๋ยวตาย อัพไปแล้วก็ choose yes แบตหมด อ้าวเย็นนี้ก็ท้อง Full Moon Party นี่ มานี่เสียตัวหมด ท้อง
Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard here.
จอห์นซินนามอน
Voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistant to whatever this is.
ชื่อโคตรเหี้ย จอห์นซินนามอย
I didn't believe it.
ซินนามอยซินนา
But then I found you and I saw the bite marks.
มอย
Look, I don't know.
สคริปต์แป๊บ
So here's the...
คือที่อะไรนะโอเคตกลง เอา security key card จาก lifeguard โอเค ลอง
Yeah.
ได้เลยสบายสบายว่ะ
Good.
ครับจอ
No thanks to you.
เก็บไว้ก่อน ปิ้ง โอเค ไล่ออน เอาตรงนี้แหละ ไป โอ้ยอันนี้ดีว่ะ อาวุธพวกนี้เสื่อมเร็วเล่นแป๊บเดียวอาวุธ เสื่อม
It can't hurt to take a look.
เก็บหมดแล้ว เล่นไปเล่นมันก็จะต้องแบบ อัพเกรดอุ้ยเหี้ยยืนรอกูเลยนี่ที ฟาดเด็บเอ้ยดาบ เพียงดาบ หัวเละ เราต้องไปไหนนะ ดูแผนที่ไป โอ้ ฟื้นขึ้นมาเหรอ ฟื้นเหรอฟื้นเหรอ
What the hell is this?
สัสฟื้นนี่ อ้าวอ้าว กัดใครวะมึง แดกใครวะ แดกใคร วะ